ไหนนะ
ครับเดี๋ยวจ่ายมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้อง
โอเคอันนี้ช่วงท้ายน้ำหนักจะไม่ค่อยเพราะว่าของเราต้องเติมก่อน เรามีตัวยีราฟอยู่
โอเค เอาเช็คน้ำหนักแล้วเดี๋ยวเอาของเติม
โอเคได้ ดูน้ำหนักสองซองนี้นะครับ
สองซองเลย
ใช่แต่สารพี่ค่อนข้างจะ
ห้าร้อย
ปกติพี่ใช้อยู่ไหม
ใช้ค่ะ
ใช้เป็นแบบ
อันไหนช่วงแรกอ่ะ
อ๋อได้
ไม่รู้รวมไปเลย
โอเคอย่างนั้นได้เหมือนกันไม่ไม่ไม่เพราะว่าอันนี้มันก็จะ ไม่ไม่ใช้ความแบบภาพ